เวลาสั้น ไปเร็ว ไปเร็ว
ระหว่างทางระหว่างทางก็ระหว่างทาง
ต้นเมื่อปลายเดือน มาเนี่ยปล่อยปล่อยไปเท่าไหร่แปดสิบ ตอนตอนนี้เราเราปล่อย
ตอนนี้หกสิบครับ
ไปที่ขลุงด้วยไปปัทวีด้วยแล้วก็ไปจังหวัดจันทบุรีด้วยจังหวัดจันทบุรีได้น้ำประปาเกิดความมั่นคงได้นะครับเพื่อการเกษตรก็ได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นน่ะภาคเศรษฐกิจต่างๆก็เอาไปเอาน้ำไปใช้ต่างๆรวมทั้งป้องกันการลุกล้ำของน้ำเค็มนะครับในนามของประชาชนจังหวัดจันทบุรีส่วนหนึ่งนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการและก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
เล่นน้ำก่อน
เอาไปขลุงอ่ะ
ฟ้าเนี่ยทรงตัวนะฮะเมื่อวานเมื่อวานกับรอบนึง ไม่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 เพิ่มขึ้น
เองครับคือแต่มีใช้ไม่หมดอ่ะแล้วก็ไหล
ที่ล้นลินนะนะ
ก็มาดูว่ามวลเราปล่อยที่คีรีธารเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนะฮะโดยโดนเครื่องเดินเครื่องสองเครื่องเนี่ย น้ำมาถึงตรงนี้เพิ่มขึ้นยี่สิบห้าเซนนะครับที่ฝายท่าละม้าเนี่ย แต่อย่างไรก็ดีนะฮะเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า น้ำที่ที่ไหลลงมาเนี่ยนะมาสะสมอยู่ตรงเนี้ยจนจนล้นฝายยางเนี่ย จะ ใช้เวลาเท่าไหร่ถ้าเราปล่อยเท่านั้นนะครับเพื่อจะได้ทราบว่า น้ำที่ล้นตรงเนี้ยนะครับ แล้วแล้วล้นแล้วไหลลงไปเลี้ยงข้างล่าง เพื่อให้ไปถึงระบบประปาที่สูบที่อยู่ในเมืองนะครับถ้าเรารู้มวลน้ำตรงนี้ได้นะครับถ้าน้ำไหลไปถึงประปานั่นหมายถึงว่าจากฝายท่าละม้าไปจนถึงประปาที่ในเมืองเนี่ย ชาวสวนก็สามารถสูบใช้น้ำได้
โดยหลักการเบื้องต้นนะครับ น้ำเนี่ยถ้าเราปล่อย เกินจาก สองแสนหกหมื่น เนี่ย ส่วนที่เหลือเนี่ยมันอาจจะเลยจากฝายลงก็เท่าทิ้งไปศูนย์เปล่านะครับ วันนี้เราเพียงแต่เราขยับลองดูว่าเปิด สองแสนหก ถ้าไม่พอเราอาจจะปรับมาเป็น สองแสนแปด หมื่น โดยใช้ของต้นทุนของเดือนมีนา เพราะมีนาเรามีมีเป้าวางแผนไว้ปล่อย สี่แสน อาจจะลดของมีนามาเหลือ สามแสนแปด หมื่น เรามาปล่อยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย สองแสนแปดหมื่น อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นเราต้องดูเจ็ดวันนี้เป็นหลักนะครับ ว่ามวลน้ำที่เราปล่อยมาจะพอพอเพียงให้เกษตรกรใช้และให้การประปาส่วนภูมิภาคใช้ไหม ถ้ามันเพียงพอเลยไม่เหลือทิ้งเนี่ยก็ถือว่าประสบผลสำเร็จก็จะใช้ใช้อย่างนี้ไปทั้งเดือนนะครับจนกว่าจะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ
เดิมก่อนหน้านี้ไม่ขึ้นเลย มีแต่ลงอย่างเดียว
มันบิดเบี้ยว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทรงมันก็เปลี่ยนไปอีกเรื่อยๆ
อ๋อ เตรียมเออ เรื่องตาน้ำดิบไว้ครับ มา จากคลองเนี่ยที่ดูดน้ำที่ท่าหลวงเนี่ยครับ มาเข้าในสระ สระน้ำที่เราเตรียมไว้ ก็ น่าจะมีผลกระทบนะครับ ถ้ามันแล้งมากๆ แต่ ในระยะเวลา ห้าหกปีที่ผ่านมานี่ ตรงนี้ยัง ไม่ถึงขั้นวิกฤตนะครับ เพราะมีตาน้ำดิบ มาช่วย ถ้าไม่มีตาน้ำดิบก็ ก็แย่เหมือนกันนะ ใช้น้ำตอนช่วงนี้แต่ทุเรียนดอกบานก็ใช้น้ำน้อยนะ แต่ว่าขึ้นลูกแล้วก็ จะใช้น้ำเยอะ ก็ขอให้ใช้น้ำกันอย่าง ประหยัดประหยัดนะครับ เพราะปีนี้แลน่าจะ สาหัสอยู่เหมือนกันครับ